อืม ขึ้นมาขึ้นมาลูกไม่เอาแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บนะอย่ากัดกันนะ ไม่เอาลูกไม่เอานะ มามามาไม่เอาพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วนะ อย่ากัดกันนะเดี๋ยวก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวน่ะ ไปเจ้าก็วิ่งหนีไปสิลูกไอ้แมวตัวเนี้ยไอ้แมวสามสีเนี่ย ไม่ยอมไป มาลูกมาขึ้นมามามาหาแม่กุ้งเร็วอย่ากัดกันไม่เอาลูกขึ้นมาขึ้นมามาเร็วเร็วเร็วไม่เอาไม่กัดกันนะลูกนะ อืมเนี่ยแมวเวลาเขาขู่กันนี่ก็เสียงเขาคำรามดีนะ อืม มาลูกมาอย่ากัดกันนะรักกันนะลูกนะ รักกันมาน้องเหมียวมาขึ้นมาลูกมามาเร็วเร็วคนเก่งคนเก่ง คนเก่งคนเก่งมาเร็ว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 ไม่เอาลูกไม่เอาไม่กัดกันนะโอ้ยเด็กดีจังเลย เด็กดีค่ำแล้วลูกไปไปนอนไปไปไปนอนนะลูกนะไปนอนนะ เออไปไปเจ้าตัวนั้นก็กลับบ้านไปซะนะอ้าว นั่นแหละเอออ้าวอ้าวงั้นอืม พอแล้วพอแล้วอย่าลงไปอย่าลงไปไม่เอาน้องเหมียวมามา อย่าลงไปนะลูกนะอย่าลงไปนะปล่อยเข้าไปลูก แน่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  นั่น พอแล้วพอแล้วไปไปเหมียวมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เหมียวเอ้ยมาไม่เอาลูกไม่เอาลูกไม่กัดกันนะ บ๊ายบาย